บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบเก้า ตรงกับวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายวารี แสงสุวอ ศูนย์เจ็ดหก ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุง หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป สมันตาจักรวาเลสุอัตตลาคันสันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสังฆโมคทังสักเคกาเมจรุเปคิริสีเขรตเตจันเขวิมาเนทีเประเทจคาเมตลุปนะคหันเนเคหะวัตุมิเกเต ภุมาจยันตุเทวาชระสรวิสเมยะขาคันทัพพนังคติสันตาสันติเกียงมุนิวาจนังสาธุโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมสวนกาโลอายัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมหนตุสัพพทา มหากรุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินังปุเรตวะปรมิสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมหนตุสัพโพปัตตวะมหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวะปรมิสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมหนตุสัพโพปัตตวะมหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปุเรตวะปรมิสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะ มหนตุสัพโพปัตตวะ เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวสุสเมมหาวเนมหาตาภิกขุสักเคนะสันติ ปัญจมัตติหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันติหิทัสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยเนนะสันนิปริตาโหติภควันตันทัสนายะภิกขุสังกัญจะ อสัตโขจตุนังสุทาวาสกายนังเทวานังเอตถะโหติยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวสุสเมมหาวเนมหาตาภิกขุสักเคนะ สันติปัญจมัตติหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันติหิทัสหิจาโลกธาตุหิ เทวตาเยภูยินะสันนิปริตาโหติภควันตันทัสนายะภิกขุสังกัญจายานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปัสสังกมยามะอุปัสสังกมิตวะภควโตสันติเอปัญเจกคาถาภเสยมาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะพลวา ปุริโสสมัชชิตังวาพาหังปสารยะปสาริตังวาพาหังสมิชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุมันตนะหิตาภควโตปุระโตปตุละหังสุอัตโขตาเทวตาภควโตสันติเอมังคถังอภาสี อัตโขตาเทวตา อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวะเอกมันตังถังสุเอกมันตังทิฏฐาโคเอกาเทวตาภควโตสังเกเอมังคถังอภาสิมหาสมวโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอังคตมหาอิมังธรรมสมยันทักิตาเยวะอัลปลาหิตาสังคันติอภโขปราเทวตาภควโตสังเกเอมังคถังอภาสีตันตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอุโน อัตโนอุชุกมกังสุสาราถีวันเนตานิคาเหตวะเตยาละขัน ติสังคิตาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสังเกเอมังคถังอภาสิ เฉตวาคีลังเชตวาปริฆังอินทาคีลังโอหัจจมัมเมชาเตจรันติสุทาวิมนาจักขุมตาสุทันตาสุสุนัขติอัตโคอปราเทวตาภควโตสังเกเอมังคถังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคามิสันติอปายะภูมิปหายามานุสังเตหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมเตสิเยปุเนนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปริตาหุนติตถาคตังทัศนายภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุอติตามัทนังหาโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตระมาเยวะเทวตาสัน เทวตาสันนิปริตาเหสุสยถาปีมยหังเอตระหิเยปิเต เตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติสยถาปีมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิจิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนัสสะสาธุกังมนัสสิกโรธาปาสิเตเมติเอวัมมิติโคเตวิขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตถะโวจะ สิโลกามนุกัสสามิยถาภุมาสตติตาเยสิตาคิริขพลังปหิตันตาสมังหิตาปุถุสุ สีหาวะสันลีนาโลหังสัพเพสัมพโนทัตตามนัสสะสุทาวิปัสสนมนาวิลา ปิโยปัญจสเตยตวาวานิกปิลวัฏเวตโตมันติสถาสวเกสเนเตทวกายาภิกันตาเทวคณาถาภิกขโว เตจะอัตปามะกุณสุตวาพุทธศาสนังเวเตสัมปตุลหุยนาอมนุสานาทัสนังอเปเกนะสตะมัทคุง สหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนัตตามัทคงศีสาสภาพุตาหุนตัญจะสพังอภิญญายาววากิตวันจักขุมาตโตมันติสถาสวเกสเนเต เทวกายาอภิกันตาเทวิชนาถาภิกขโวเยวหังกิตายิสามิหิลาหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวยขาภุมาคปิลวัฏวาอิทิมันโตจุสีจุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมทัมมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนังชสหัสสาหิมวตายขานาตาวันนิโน อิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมทัมมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนังสัตตาหิละเดสหัสสายขานาตาวันนิโน อิทิมันโตชุติ มันโตวันนวันโตยสัสสิโนมทัมมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนังอิเจเตโสรัสสหัสสายขานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทัมมนาภิกามุภิกุนังสมิติวันนังเวสามิตาปัจจสตายะขานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิ อภิกามุภิกุนังสมิติวันนังกุมพิโลไลขายวิคิโก เวปุลสานิเวสนังพิโยนังสหสังยาคานังปยิรุปัสสติกุมพิโรไรขหิโกโสปะคสมิติงวนัง ปุริมัจจทิสังทาราชาทัตระโทปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายตสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทมนามหาปลา อิทิมันโตยุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนมุทัมมานาภิกขามุงภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจทิสังราชา วิรุฬโหตปาสัทติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทมนามหาปลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุทัมมานาภิกขามุงภิกขุนังสมิติมนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทมนามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุทัมมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติมนังอุตตรจทิสังราชากุเมโลตปาสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทมนามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน มุทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติมนังปุริมัติสังทัตตะโททักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปโกกุเวโรอุตตรันทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตถมนาสังสุวันเนกปิลวัฏเวเตสัมมายาวิโนทัสสะอาคูมัญจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิปุจวิพุโตสหจันทโนกามาเสโทจะ กินนุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสัพโพอาคุมัญจะเสโขเจวะติมพลุสุริยวัสสา เอเจจันเจจราชโนคันธภารัสหราราชุปิโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐาคุณนาภาษานาคาเวสลาสังหาตติกา กัมพลสยาอาคูปยาคาสังหยาติพิญญามุนาทัตตถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอรวันโนมหานโคโสภคสมิติวนังเยนาคาราเช สหัสสาหารันติสิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนามัสปตา จิตลาสุปนาอิติเตสนามังอภัยันตทานาคราชานามาสิสุปนัตโตเขมมะกสิพุตโตสนาหาหิวจาหิอุปัทวหายันตานาคสุ ปันนาสารณมะกังสุพุทธังชิตาวจระหเชนะสมุทังอสุราสิตาภัตโลวสาเวสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลคัจฉามหาวิสมาอสุราธนาเวคัสสาเวปจิตติสุจิติจะปะหาล ลาโทนมุจิสหัตจันจะภริปุตตนังสเพเวโรจนามกาสนะหิตวาปฏิเสนังลาหุปัฏฐบุปะขมุง สมโยธานิปทันเตภิกขุนังสมิติวันนัง สมิติงวนังอาโปจาเทวาปฐวีจาเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายสัสสาสหเมตตาการุณากาย กายกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัคยสัพเพหตาวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง เวนทุจัตเทวาสหริจะอาสมาจทุเวยมาจันทัสสุปานิสาเทวาจันทมาคูบุรกิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูบุรกิตานัคตานิปุรกิตวาอาคูมัตวะลหวลาหกาวสนังวัสโบเสโททโคปะคาปุรินทโททัสเสเตทัคยาสเพหตาวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทิโนโมทามนาปิกามงภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐาโคสหโพเชวาสลามขิสิขาลิวะอริสกาจโรชาจาอุมาภูผานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจาอสุตา จาเนสกาสุรยะลุยราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสกายาสเพหตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโต ยสัสสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามนุสุตมาขิตาปทุติสาอาคูอาคูมโนปทุติกาอาถาคูหโยเทวาเยจโลหิตาวสิโนปะคามหาปะคา อาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสัสากายสัพเพนะสาวนิโนทิมันโตยุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกุนังสมิติงวนัง สุกากลุมหาอรุณาอาคูเวขานาสาสหโอทตาขยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณะสัทธามันตาหารัคชา มิสกาจยสัสสิโนทายังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวสติทัสสิเตทัสสากายสัพเพนะสาวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมทัมมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวันนาเขมิยาทุตายามากันทกาจยสัสสิโนภสปิตกา ลามาเสถาโจตินามาจาอาสวานิมรตโนอาคูอาถาคูปรณิมิตาทัสสิเตทัสสากายสัพเพนะสาวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมทัมมนาภิกมุงภิกุนังสมิตินโมทัมมนา มิติวนังสัจเจเตเทวนิกายสัพเพนะสาวนิโนนามันวะอิระคันยงเยจันเยสหาสหะ ปะพุทธาชติมาขีลังโอคตินมนาสวันทะเขโมคตรังนาคังจันทวะสิตาเตตังสุภมาปรมโตจัปุตตอิทิมโตสหัสสุนัสนังคุมาโลติโสจัสสุปะคัสมิติวนาสหัสสพมะโลกนามหาพมมาพิติทติอุปปโนชติมันโตปิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสสะอิสลาคูปัญเจกาสวัตติโน เตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกเตสิเสเสเวสภมะเกมนะเสนาอภิกามิปัสสะกันนะหัสสามันทิยังเอถากันนะหัส ปันทัสสะละเขนะปัทมโทโวสมันตาปริวาเนธรรมโมโวมุจิตาโกติตัง อิติตถามหาสิโนกนะหาสินังอเปสยิปนินาตละมหันตะสรังกตวานะเพลวัง ตถายถาปอุสโกเมโคธนายันโตสวิชโคตถาโสปสุทาวติสังบุตโธสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายาววัคคิตวันนจักขมาตโตมันติสัทธาสาวเกสัทเนเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชนาถาภิกขโวเตจะอัตตปามะกรุสวะพุทธศาสรังเวตาลขิหิปกามมุเนสังมุมัมปีอินชยุงสเปวิชิตาสังคมาพยติตายสัตติโนมุทันติสหโปเตหิสาวกาเตชเนสุตาเต นะโมเมพุทธตยสารตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานาลายะปะระเมโสลาสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสรพัมมชยะปสิทธิภวันตุเต ชยะชยะธรณิธรณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชยะชยะคาโคลตลันนิสัยนิไรเสเสนะเมรุ ราพนานาชีชยะชยะคัมภีรสมพีนาเคนธนาคีปิสัจจภูตกาลิชยะชยะทุนนิมิตาโรกิชยะชยะสิงคีสุธาธานามุขชาชยะชยะวรุณมุขาสาตาชยะชยะจัมปาทินาคา กุละคันธกาชยะชยะขจคนนตุลงสุกาละภุชงชีหะพยคติปาชยะชยะวรุณมุขายาตาชิตาชิตาเสนาลิปุณะ สุทินารีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยวัฒรณีตะเลสัทธาสุชยาชยะชยะธรณีสัตตินสัทธาชยะชยะ มังคละลัญญาภวะเขชยะชยะวรุณ วรุณนายเขชยะชยะลักขเสสุระพุทธเตชา ชยชยพรหมเมนทคนาชยชยราชาธิราชชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัญเจกะพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหโลวาลินเทวาชยชยพรหมาสุรโค ชยชยนาโควิรุฬหโกวิรุปโขจันทิมาลาวิอินโทจัเบนะเตโยจะคูเวโรวารุโนปิจะอคีวายโยจะปายุนโหคูมาโลทัตระทะโกยถา รัสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทายโยอิสิโนสาวกาสภา ชัยยะรามโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทาสปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะหน ตุเตชัยยะมังคลังชโยปิพุทธสาสิริมโตยามรัสจะปาปิมโตปราชโยโคสยัมพุติมันเทปโมทิตา ชัยยะตถาธรรมคณาเมสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายัง มรัสสะจะปาปิมโตปราชโยโคสยัมพุติมันเทปโมทิตาชัยยะตถากินทคณาเมสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยโคสยัมพุติมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณาเมสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยโคสยัมพุติมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนคณาเมสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถานาคคณาเมสิโนชโยปิพุทธสาสิริมโตอายัง มะ อายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสัพพมคณาเมสิโนชยันโตโพริยามูเลสกยานังนัตตินทิวัฒโน เอวังตมังวิชัยโยโหหิชยสุจา ตยมังคะเลอปราชิตาปนังเกสีเสปทวิปุคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติทุนขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหริตังสุข สุปโนสุมุหุตโตจะสุยิสังพระมจาริสุปทกินังวายกัมมังวาจากัมมังปทกินังปทกินังมโน มโนกัมมังปณิทีเตปทกินาปทกินิกัตวานาลพันตเทปทกิเนเตอัฏฐารธาสุขิตาวิรุหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทาสหสเพหิยติพิสุนันตุพลโตเยเทวาสมิงฐาเนอธิคตาทิคายุกาตถาหนตุทุกิตาหนตุสัพพทาละขันตุสัพพสัตตานังละขันตุชินะศาสนัง ยากาจิพัฒนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตากาเลปวัสสันตุวสังวสาวลาหากาโลคาจุปัทถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง เอวเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวันเนอนา กปินทิกัสสะอาราเมตตะละโขภควาภิกขุอมันเตสีภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิฏฐาวะถาสาธาตุธรรมนิตาธรรมนิยามตะสเพตังคาราอนิจจ ติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภยติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังสิทธิถาวะสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภยติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิฏฐาวะสาธา ธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพ ธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิ สัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทสิปัญญเปติปัฏฐเปติวิภรติวิภชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตติ อิธัมมโวจะภควาอัตมันอาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ อธิตังนานะวาคัมเมยนะตปะกิงหะ นัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาติตังปะหินันตังอปัตตัญจานาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาทัสสะวิปัสสติอสังหินังอสังกุปะตังวินา วิธามนูภโรคเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาชีวกิจจามาตัมบังโคชัญญามรณังสุเบความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสนนะมจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะทันทิตันตังวิปเทกระโตติสันโตอจิกเตมุนิติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแต่มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอัปเพตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณจุดโถอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวีซึ่งแผ่นดิน กะลิงขลังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจังวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาวายธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิโตวานิรุญชันติคันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปัสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลาย ทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงโสจามริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเทวะหังมาริสามิเราก็จากตายอย่างนั้นเหมือนกันนะทีเมเอถาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย ยังกินติกุสลังกัมมังสัพเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสทาหนตุสุขิตาหนตุทุกขปมุจจตุมาตาปิตาสุขิตาหนตุทุกขปมุจจตุ สัพเพยาติกาสุขิตาหนตุทุกขปมุจจตุสัพเพอายาติกาสุขิตาหนตุทุกขปมุจจตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขปมุจจตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุขิตาหนตุทุกขปมุจจตุสัพเพนักขตาสุขิตาหนตุทุกขปมุจจตุสัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุกขปมุจจตุสัพเพสามตินังสมิชันตุโว นะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีสุเปคะเลพธิคะเลตหิตหิตาธรรมะทันเนนะภวันตุปุชิตาสุทิงกโรเททวิหารมัทเลเทลาจมักกานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะระภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาริกานิยานิกังธรรมวรังปฏิยเตสัพเพปิตุกัสสะกโลนตุสังขยังทัตุจิรังสตังธรรมธรรมตราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสธัมโมสัพเพหิสัพเพปิธรรมจาริโนวุฒิงสัมปปุณยามะธรรมเมระยะประเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธศาสเนสัมมาสาลังพระเวจันโทกาเลเทโวปวัสตุ วุฒิภาวายะสตานังสมิทางเมนิตุเมทเนมาตาปิตาจัตระยังนิจังละขันติปุตตะกังเอวัมธัมเมนะราชาโนปะชังละขันตุสัพพัทธา ทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจาเมหิสัมปตังปุญญสัมปทานสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพปติสิยา ทานังทัตตุสัทธายะสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา โหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพทุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตลาโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตลา โหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขันปทามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ